ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Official นานี่อดีตปีกจอมลีลาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งยกเลิกสัญญากับเวเนเซียจะลดประกาศเซ็นสัญญา สอง ปีร่วมทีมเมลเบิร์นวิกตอรี่ Official เรนเจอร์ประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวแรปปี้มาตอนโดปีกดาวรุ่งทีมชาติเวลที่ย้ายมาจากชาลเก้ศูนย์สี่ด้วยค่าตัว สาม ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงปี สองพันยี่สิบหก Official อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวโอเว่นไวดาวแบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ย้ายมาจากอาร์เซอัลมาด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด Official ลาโชประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวอเลสซิโอโรมันโยลีเซนเตอร์แบ็กจอมเก๋าชาวอิตาเลียนที่ย้ายมาแบบไร้ค่าตัว หลังหมดสัญญากับเอซีมิลาน โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันแบบยาวๆถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด Official บาเลนเซียประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวซามูกัสติเยโกปีกเลือดกระทิงดุที่ย้ายมาจากเอซีมิลาน ด้วยค่าตัวไม่เป็นที่เปิดเผย โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงปี สองพันยี่สิบห้า Official วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวนาธานคอลลินเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติสหรัฐไอร์แลนด์ที่ย้ายมาจากเบอร์ลี่ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด Official เบรนท์ฟอร์ดประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวคีลูอิสพอตเตอร์กองหน้าดาวรุ่งเลือดผู้ดีที่ย้ายมาจากเฮาซิตี้โดยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงปี สองพันยี่สิบแปด คาลิดูคูลิบรียอดปราการหลังนาโปลีบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อย โดยเจ้าตัวจะจรดประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นเวลา สาม ปี บวกออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปี พร้อมรับค่าเหนื่อยฤดูกาลละ แปด ล้านยูโร บวกโบนัส หนึ่ง ล้านยูโร ข่าวจากกาเซตาเดโลสปอร์ต บาร์เซโลนาขยับเข้าใกล้การได้ตัวราฟินญาปีกชาวบราซิเลียนของลีดส์ยูไนเต็ดหลังจากที่ยุงทองตกลงขายให้เรียบร้อยที่ราคา ห้าสิบแปด ล้านยูโร บวกโบนัสอีกราว เก้า ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน เป็นความจริงที่เชลซีแสดงความสนใจในตัวของแซดนาบีกองหน้าทีมชาติเยอรมนีของไบเยิร์นมิวนิกหลังจากที่แข้งเป้าหมายหลักอย่างราฟินญากำลังมุ่งหน้าไปบาร์เซโลนา ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ขณะที่อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้มีการทาบทามนาบีแต่อย่างใด ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ราฮีมสเตอร์ลิงปีกจอมทะลวงประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายที่กรุงลอนดอนเรียบร้อยและกำลังเดินทางไปลอสแองเจลิสเพื่อเปิดตัวเป็นแข้งใหม่ของเชลซี ข่าวจากฟาบริโซโรมาโนสเตอร์ลิงจะจรดประกาศเซ็นสัญญาร่วมทัพสิงห์บลูถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีข่าวจากฟาบริโซโรมาโน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเข้าพบกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในวันพุธนี้เพื่อพูดคุยกันถึงดีลลิซานโดมาร์ติเนสกองหลังชาวอาร์เจนตินโดยเวลานี้การเจรจากำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ข้อเสนอชิ้นล่าสุดที่เป็นแสดงยื่นไปถูกปัดทิ้งแต่ตอนนี้อาแจ็กซ์ยินดีที่จะขายมาร์ติเนสตามเงื่อนไขของพวกเขาขณะที่ตัวนักเตะก็กระสันสุดๆที่จะย้ายไปค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกข่าวจากฟาบริโซโรมาโน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังเจรจากับเรอัลโซเซียดาดถึงความเป็นไปได้ที่เซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าดาวดังทีมชาติสวีเดนโดยค่าตัวเป็นสถิติสโมสร ข่าวจากเทเลกราฟ บาเยิร์นมิวนิกมีแผนที่เซ็นสัญญาคว้าตัวแฮร์รี่เคนยอดดาวยิงทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอสเปอร์ช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ข่าวจากสปอร์ตบิว จอร์จเมนเดสเอเย่นคนดังได้เสนอโอกาสให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเซ็นสัญญากับคริสเตียโน่ โรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามตอนนี้ในทีมเปแอสเชไม่มีพื้นที่ว่างให้กับกัปตันทีมชาติโปรตุเกสวัย สามสิบเจ็ด ปี ข่าวจากเลอปาริเซียน ปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่มีแผนที่ทุ่มเงินมากกว่า สี่สิบ ล้านยูโรในการล่าตัวจาลูก้าสคามาคาหัวหอกคนเก่งของซาโซโลข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ขณะที่ซาโซโลตั้งค่าตัวสคามาคาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรข่าวจากฟาบิโซโรมาโน เฟเดริโกเบนาเดสคีปีกทีมชาติอิตาลีที่หมดสัญญากับยูเวนตุสใกล้ที่ปิดดีลย้ายไปร่วมทีมโตรอนโต เอฟ ซี ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ